คุณธรรมนำวิชากล้าหาญ
พลังงานน้ำ น้ำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และหมุนเวียนให้ใช้อย่างไม่มีวันหมด น้ำถือเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด นอกจากนี้ยังใช้น้ำเป็นแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าเพื่อการทดแทน การใช้เชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์ พลังงานที่ได้จากน้ำเป็นพลังงานสะอาดไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ จึงทำให้ทั่วโลกมีการส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้า การใช้พลังงานจากน้ำหากไม่ใช่น้ำจากแหล่งธรรมชาติแล้ว อาจเกิดผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอื่นได้ เช่น การสร้างเขื่อน ซึ่งจะต้องเสียพื้นที่ป่าไม้ และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาต่อพื้นที่บริเวณนั้นมาก น้ำฝนที่ตกลงสู่พื้นโลกบางส่วน อาจตกลงในแหล่งกักเก็บธรรมชาติที่อยู่บนที่สูง หรือตกลงมาในแหล่งกักเก็บที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ฝาย เขื่อน เป็นต้น แหล่งกักเก็บน้ำเหล่านี้จะเป็นแหล่งสะสมพลังงานของน้ำในรูปของพลังงานศักย์ ซึ่งถ้าเป็นแหล่งกักเก็บที่อยู่บนที่สูง น้ำจะไหลลงสู่พื้นด้านล่างเป็นลักษณะของน้ำตก จะทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปของพลังงานตามธรรมชาติ โดยพลังงานศักย์จะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ ซึ่งมนุษย์สามารถนำเอาพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นนี้ไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โดยหลักการนี้มนุษย์จึงได้สร้างแหล่งกักเก็บน้ำดังกล่าว เพื่อใช้พลังงานจากน้ำไปผลิตกระแสไฟฟ้า ประเภทของพลังงานน้ำ มนุษย์ใช้พลังงานน้ำจากแหล่งต่างๆ ในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่มีวัตถุประสงค์หลักเหมือนกัน ก็คือการผลิตไฟฟ้า ดังนั้นการแบ่งประเภทของพลังงานน้ำในที่นี้จะแบ่งตามลักษณะและรูปแบบการเกิดพลังงานจากน้ำ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง พลังงานน้ำตกหรือพลังงานน้ำจากเขื่อน พลังงานที่ได้จากน้ำตกหรือพลังน้ำจากเขื่อน Hydro Energy เป็นพลังงานที่เกิดจากการเปลี่ยนพลังงานศักย์ของน้ำ ซึ่งอยู่ในแหล่งที่อยู่สูงกว่าระดับอ้างอิง ให้กลายเป็นพลังงานจลน์ ในรูปแบบของน้ำที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามธรรมชาติ ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก โดยถ้าเป็นการไหลตกลงมาของน้ำจากแหล่งธรรมชาติ จะเรียกว่าเป็นพลังงานน้ำตก และถ้าเป็นน้ำตกที่ตกลงมาจากแหล่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือดัดแปลงสภาพธรรมชาติ เพื่อกักเก็บน้ำในลักษณะของเขื่อน เรียกว่าเป็นพลังงานน้ำจากเขื่อน เช่น น้ำตกที่เกิดจากการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ น้ำตกจากทะเลสาบบนเทือกเขา ลงสู่หุบเขากระแสน้ำในแม่น้ำที่ไหลตกหน้าผาเป็นต้น การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำอาศัยการเปลี่ยนรูปของพลังงานจลน์จากการไหลเชี่ยวของน้ำในแม่น้ำหรือจากการตกจากที่สูงของน้ำตกไปเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยผ่านกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ได้จะขึ้นอยู่กับความสูงของน้ำและอัตราการไหลของน้ำที่ถูกปล่อยออกมา ดังนั้นการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำจึงจำเป็นต้องเลือกบริเวณที่เหมาะสม ทำให้การลงทุนสร้างเขื่อนต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตาม ผลจากการสำรวจพบว่าทั่วโลกยังใช้พลังงานจากน้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้าน้อยกว่าการใช้พลังงานทดแทนจากประเภทอื่น สอง พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง การเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนั้นมีสาเหตุมาจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่มีต่อน้ำในมหาสมุทร การขึ้นลงของระดับน้ำทะเลหมายถึงการเปลี่ยนพลังงานศักย์ของน้ำ ความสูงของน้ำขึ้นน้ำลงขึ้นอยู่กับแนวชายฝั่งและสถานที่ นักวิทยาศาสตร์พยายามใช้พลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลงในสถานที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำขึ้นน้ำลงอย่างมาก หลักการทำงานของพลังงานน้ำขึ้นน้ำลง พลังงานน้ำขึ้นน้ำลงอาศัยหลักการพื้นฐานของพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ เช่นเดียวกับเขื่อนพลังน้ำ แต่แทนที่จะใช้เขื่อนกักน้ำบนพื้นที่สูงๆให้มีความสูงและมีปริมาณมากๆ กลับอาศัยการต่างระดับของน้ำขึ้นน้ำลงในแต่ละวันเพื่อเพิ่มศักยภาพของกำลังงาน โดยจะสร้างเขื่อนที่ปากแม่น้ำหรือปากอ่าวที่มีพื้นที่เก็บน้ำได้มาก และการต่างระดับของน้ำขึ้นน้ำลง โดยเมื่อน้ำขึ้นจะไหลเข้าสู่อ่างเก็บน้ำ และเมื่อน้ำลงน้ำจะไหลออกจากอ่างเก็บน้ำ การไหลเข้าและออกจากอ่างเก็บน้ำสามารถนำไปหมุนกังหันน้ำ ฉุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เช่นเดียวกับการผลิตกำลังไฟฟ้าพลังน้ำในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ประเทศฝรั่งเศสได้ประสบความสำเร็จในการสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอาศัยพลังกระแสน้ำขึ้นน้ำลง โดยมีอ่างเก็บน้ำ เครื่องกังหัน และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าติดตั้งอยู่กับเขื่อนขนาดยักษ์ เมื่อน้ำขึ้น น้ำจากมหาสมุทรก็จะไหลเข้าไปในอ่างเก็บน้ำจนเต็ม เมื่อกระแสน้ำขึ้นถึงขีดสูงสุด ประตูระบายน้ำจะถูกปิดเพื่อเก็บกักน้ำเอาไว้ และจะไม่มีการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำจนกว่าจะหมดสภาวะน้ำขึ้นเสียก่อน เมื่อระดับน้ำในมหาสมุทรลดลง ประตูระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำจะถูกเปิด น้ำจะไหลจากพื้นที่สูงลงสู่พื้นที่ต่ำ ทำให้เกิดพลังงานเหมือนกับพลังงานจากน้ำตกต่างระดับหลายชั้น กระแสน้ำที่ไหลพลั่งพลูออกไปจะไปขับเครื่องกังหัน และเครื่องกังหันก็จะไปเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา สาม พลังงานคลื่น คลื่นเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการที่มีลมพัดผ่านพื้นผิวของทะเลหรือมหาสมุทร ดังนั้นขนาดของคลื่นที่เกิดขึ้นจะขึ้นอยู่กับความเร็วลมที่พัดผ่านบริเวณนั้น การเคลื่อนที่ของคลื่นจะมีลักษณะเป็นคลื่นทราย พื้นฐานทางฟิสิกส์ที่ควรรู้คือ ความยาวคลื่นและความสูงของคลื่น ค่าพลังงานของคลื่นจะขึ้นอยู่กับความเร็วของคลื่นและขนาดความสูงของคลื่น โดยการประมาณการจากทฤษฎีสามารถกล่าวได้ว่าคลื่นที่เกิดขึ้นในบริเวณชายฝั่ง ยาว หนึ่งร้อย กิโลเมตร สามารถใช้ผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ สองพัน เมกะวัตต์ โดยเป็นการประเมินค่าพลังงานที่จะได้จากคลื่นเฉพาะแถบชายฝั่ง ส่วนนอกชายฝั่งออกไป การใช้งานพลังงานคลื่น เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าทำได้ค่อนข้างยาก เพราะถึงแม้ในเขตทะเลลึก อาจจะมีพลังงานคลื่นมหาศาล แต่การนำเอาพลังงานคลื่นในบริเวณดังกล่าวมาใช้ประโยชน์ จะต้องมีการสร้างสถานีเพื่อผลิตไฟฟ้ากลางทะเลลึก ซึ่งเป็นงานที่มีความยุ่งยากซับซ้อนมาก และต้องใช้ทุนอย่างมหาศาล น้ำเป็นแหล่งพลังงานตามธรรมชาติ ซึ่งมีหมุนเวียนให้ใช้อย่างไม่มีวันหมด พลังงานที่ได้จากน้ำมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ เช่น พลังงานจากน้ำตก พลังงานน้ำจากเขื่อน พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง พลังงานคลื่นเป็นต้น อุปกรณ์สำคัญในการเปลี่ยนพลังงานจลน์ของน้ำมาเป็นพลังงานกล คือกังหันน้ำ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลักๆสองประเภท คือประเภทหัวฉีด และประเภทแรงปฏิกิริยา การหมุนของกังหันน้ำจะทำให้แกนเพลาของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หมุนตามและผลิตไฟฟ้าออกมา การใช้พลังงานจากน้ำไม่ทำให้เกิดการสูญเสียน้ำ แต่เป็นการนำเอาพลังงานที่มีอยู่ในน้ำมาใช้งาน ดังนั้นถึงแม้จะมีปริมาณน้ำไม่มาก หากมีความรู้ความสามารถก็สามารถนำเอาพลังงานจากน้ำมาใช้ได้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ถือว่ามีศักยภาพน้ำค่อนข้างน้อย แต่หากมีการส่งเสริมโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดเล็ก ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะช่วยกันลดมลพิษจากโรงไฟฟ้าที่ใช้ซากดึกดำบรรพ์และสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมกังหันน้ำและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กอีกทางหนึ่งด้วย พลังงานชีวมวล ชีวมวล หรือไบโอแมส เป็นสารอินทรีย์ที่เป็นแหล่งเก็บกักพลังงานของธรรมชาติ ซึ่งได้จากสิ่งมีชีวิต พืช เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หรือกากจากกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมการเกษตร เช่น ฟางข้าว แกลบชานอ้อย เศษไม้ กากใยปาล์ม กะลาปาล์ม ทลายปาล์มเปล่า กากและเหง้ามันสำปะหลัง สังข้าวโพด กาบมะพร้าว และกะลามะพร้าว สาเหล้า รวมถึงของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ฟาร์มปศุสัตว์ และขยะชุมชนต่างๆเป็นต้น
นี่ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมครับพี่หิ่งห้อย ของเสียทางการเกษตรและขยะต่างๆนี่นะครับ จะกลายมาเป็นพลังงาน
ถูกต้องนะครับน้องเอ็น ฟังไม่ผิดหรอกครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าชีวมวลจะประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน กำมะถัน และไนโตรเจน ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานได้ เพราะในขั้นตอนการเจริญเติบโตของพืชนั้น พืชได้ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ และเปลี่ยนพลังงานจากแสงอาทิตย์ โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง ทำให้ได้แป้งและน้ำตาล และนำไปเก็บไว้ตามส่วนต่างๆของพืช ดังนั้นเมื่อนำพืชมาใช้เป็นเชื้อเพลิง เราจึงได้พลังงานออกมา ทั้งที่ได้จากพืชโดยตรง และโดยอ้อม เช่น จากสิ่งมีชีวิตที่บริโภคพืช หรือของเสียต่างๆจากโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตร และของเสียจากชุมชน ซึ่งเป็นพลังงานชีวมวลในรูปแบบต่างๆ ทั้งในรูปของแข็ง ของเหลว และก๊าซสำหรับผลิตผลจากชีวมวลในลักษณะอื่นที่ยังใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ เช่นแอลกอฮอล์จากมันสำปะหลัง ก๊าซจากฟืน หรือก๊าซซิไฟ ก๊าซจากการหมักเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร หรือไบโอก๊าซ ขยะ หากมีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ ก็อาจนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตไฟฟ้าได้เช่นกัน การใช้ประโยชน์จากพลังงานชีวมวล สามารถใช้ได้ทั้งในการทำเป็นพลังงานความร้อน พลังงานไฟฟ้าหรือน้ำมันเชื้อเพลิง โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตพลังงานจากชีวมวล หรือ Biomass Energy Technology ได้แก่การเผาไหม้โดยตรง หรือ Direct Combustion การผลิตก๊าซชีวมวล หรือ Gasification การผลิตก๊าซชีวภาพ หรือ Biogas และการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ ได้แก่เอทานอล และไบโอดีเซลเป็นต้น ปัจจุบันภาคครัวเรือนของประเทศไทย ยังไม่มีการนำเทคโนโลยีการเปลี่ยนพลังงานชีวมวลมาเป็นพลังงานไฟฟ้า เนื่องจากปัญหาเรื่องอุปกรณ์หรือความสะดวกเป็นต้น ทำให้เทคโนโลยีนี้ยังไม่มีความแพร่หลาย แต่อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันพลังงานชีวมวลก็สร้างความสนใจ ให้นักประดิษฐ์ได้ประดิษฐ์ผลงานต่างๆออกมามากมาย เพื่อนำมาเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ การใช้พืชเป็นแหล่งพลังงานเสมือนเป็นการนำเอาแหล่งพลังงานสำรองจากแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์นั่นเอง เพราะการที่พืชเจริญเติบโตได้จะต้องอาศัยการสังเคราะห์แสงในการสร้างอาหารซึ่งอยู่ในรูปของคาร์โบไฮเดรตที่สะสมในพืช นั่นคือสามารถกล่าวได้ว่าพืชเป็นแหล่งสะสมพลังงานแสงอาทิตย์ที่ดีที่สุด เพราะสามารถเก็บสำรองพลังงานแสงอาทิตย์โดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและทางกายภาพไว้ได้นานนับสิบนับร้อยปี และไม่มีการสูญเสียเหมือนกับแหล่งเก็บพลังงานสำรองอื่นๆรูปแบบการสะสมพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปของมวลชีวภาพในธรรมชาติ แหล่งพลังงานชีวมวล การใช้พลังงานจากมวลชีวภาพเป็นแหล่งเชื้อเพลิงในการเผาไหม้จำพวกไม้ฟืน แกลบ หรือมูลสัตว์ต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานความร้อน โดยสามารถจำแนกแหล่งพลังงานจากชีวมวลออกเป็นสองแหล่งหลักๆคือ หนึ่ง แหล่งพลังงานที่เป็นพืช พลังงานจากชีวมวลที่มาจากแหล่งพลังงานที่เป็นพืชเป็นการนำเอาพืชที่มีอยู่ในธรรมชาติมาใช้เป็นพลังงานซึ่งสามารถแบ่งแหล่งพลังงานจากพืชเหล่านี้ออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ประเภทที่มีลักษณะเป็นไม้หรือ woody crops สามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปโดยเฉพาะตามแหล่งป่าไม้ต่างๆ ส่วนเศษไม้ที่เหลือรวมถึงขี้เลื่อยจะถูกนำไปใช้เป็นแหล่งผลิตพลังงานทั้งในรูปของพลังงานความร้อนและพลังงานไฟฟ้า สอง ประเภทที่มีลักษณะเป็นพืชผลทางการเกษตร ในปัจจุบันมีการปลูกพืชผลทางการเกษตรจำพวกอ้อยและข้าวโพดเพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานกันอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชผลทางการเกษตรชนิดอื่นๆเพื่อใช้เมล็ดไปสกัดเป็นน้ำมันอย่างเช่น ทานตะวันสบู่ดำหรือพืชตระกูลถั่วต่างๆโดยสามารถเปลี่ยนน้ำมันจากพืชเหล่านี้ไปเป็นน้ำมันไบโอดีเซลและสามารถนำน้ำมันนี้ไปใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ สอง แหล่งพลังงานที่เป็นของเหลือใช้ หลังการใช้ประโยชน์จากไม้หรือการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรแล้วจะมีของเหลือใช้หรือเวสต์จำพวกเศษไม้ขี้เลื่อยซังหรือเปลือกของพืชต่างๆรวมถึงมูลสัตว์ที่ได้จากการปศุสัตว์สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานชีวมวลอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ แหล่งพลังงานเหล่านี้มีมากมายสามารถจำแนกเป็นชนิดต่างๆดังนี้ หนึ่ง เศษไม้เป็นแหล่งพลังงานชีวมวลอยู่ในรูปของของแข็ง รวมถึงบรรดาขี้เลื่อยที่ได้จากการแปรรูปไม้สามารถนำมาเป็นแหล่งพลังงานความร้อนและการผลิตกระแสไฟฟ้า สอง เศษพืชผลทางการเกษตร เศษวัสดุต่างๆ เช่นฟางข้าวสาลี ข้าวโพด ชานอ้อย และแกลบเป็นต้น ซึ่งมีการเผาฟางทิ้งตั้งแต่อยู่ในนา หรือไร่ ก่อให้เกิดปัญหามลพิษเป็นอย่างมาก และทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนย้ายและการเก็บรักษา สิ่งปฏิกูลจากสัตว์ เนื่องจากในแต่ละวัน สัตว์จะมีการถ่ายสิ่งปฏิกูลออกมา การทำปุ๋ยคอกนั้นจะมีก๊าซมีเทนออกมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากก๊าซมีเทนเป็นก๊าซที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์สภาวะเรือนกระจก ปัจจุบันในหลายประเทศทั่วโลกได้มีการใช้แหล่งพลังงานเหล่านี้ผลิตไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ สาม ของเหลือใช้จากชุมชน หรือขยะจากชุมชนส่วนใหญ่ คือ กระดาษ เศษแก้ว เศษโลหะต่างๆ และอื่นๆที่น่าสนใจ คือขยะที่เป็นสารอินทรีย์ชนิดต่างๆ ซึ่งสามารถย่อยสลายได้ โดยกระบวนการย่อยสารอินทรีย์แบบไม่ต้องใช้ออกซิเจน และผลที่ได้จากกระบวนการส่วนใหญ่ คือก๊าซมีเทน ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ ส่วนขยะประเภทอื่นอาจใช้วิธีคัดแยกเพื่อเอาไปใช้ใหม่ เช่น พวกขยะที่เป็นโลหะ หรือมีส่วนผสมของโลหะอยู่
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเศษพืชผลทางการเกษตรกับของเหลือใช้จากชุมชน จะถูกเปลี่ยนมาเป็นพลังงานชีวมวลได้มากมายขนาดนี้
ใช่แล้วครับ น้องเอ็น แต่ถึงเราจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ หรือทดแทนพลังงานอื่นๆได้จนหมดอยู่ดีนะครับ
เราถึงยังต้องหาพลังงานทดแทนในรูปแบบอื่นๆมาเพิ่มเติมใช่ไหมครับพี่หิ่งห้อย
ถูกต้องแล้วครับ น้องเอ็น
ถ้างั้นเราไปดูพลังงานทดแทนในรูปแบบอื่นต่อกันเลยไหมครับพี่หิ่งห้อย
แหม น่าเสียดายที่ตอนนี้เวลาของเราหมดลงอีกแล้วสิครับน้องเอ็น อดใจรออีกนิดนะครับ วันนี้พี่หิ่งห้อยว่าเราสองคนเนี่ยมาลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ กองศึกษาและประสานงานพลังงานนิวเคลียร์ หรือกองศึกษาและพัฒนาโรงไฟฟ้าฐานสำนักงานปลัดกระทรวงพลังงาน